กดเข้าไปที่สไนเปอร์ผมหลบหลังอันต้นไม้ได้เปล่าอีกตายไปสไนเปอร์ ได้ first blood มาก่อนครับทางด้านเอฟเอ็น ก็รีบุกบานผมถอยฮะ ดาวเนลซันยัดลงไว้สับตำแหน่งเรียบร้อยฮะเดียบตาย ไหนแม่จับล็อกไว้ครับปาเป้ ดาวเทลยัดลงต่อแล้วชาร์ปเนี่ยออกไปครับเดินไม่ออกครับเซฟยิงก็ย้ำต่อเปิดมาเบอร์นิ่งอาร์มี่ผมโอ้กรดจับล็อกแล้วรีบไม่รอดฮะ ใส่ควีนเพจ มาทำแมนโดนตีลีเช็คไปเจอ3บริไฟย้ำต่อมีเอาสวัสดิ์2อยู่เนี่ยครับในกราฟหนึ่งไว้ที่นิชาดูดสูบเลือดไปเรื่อยๆผมอายแกตัวดีอารีนาเอาปัดเปิดซิลิเชนจับล็อกต่อแอสเซซูเข้าไปที่อีพิเลปติกครับผมแตกพ่ายครับโอ้โหไม่ไหวครับผมนั่นเบิร์ดโปรโพดิจี้ครับ ปันนั้นเซฟถอยเลยฮะ งานหยาบซิลิเชนจับล็อกต่อครับมาทำแมนชักกระช็อตผูกมาไม่ติดคู่ตีใส่เข้าไปครับมาทำแมนเคาะย้ำต่ออีกทีครับทริปเปิลคิวของมาทำแมนฮะจ่ายสกิลรัวๆครับมีอาเคนรูนั่นเอง เจอกันแล้วดาวเนลซ้ายแล้วผมมีบิงแล้วเนี่ยครับเชื่อนิ่มๆแอสซิสเนตสูบเข้าไปเรียบร้อยฮะ เป็นบิวที่เทพซ่ามากครับผม เจอเคอเรียตีเคอเรียทิ้งอีกด่านนี้ใส่คนเดิมยังไงต่อยืนสู้กับนั่นอายครับยิงสวนเข้าไปที่ FN หรือเปล่าทางด้านบัฟปี้ตายผม FN ครับยังรอดนะโดนไนท์แมนไปนิดหนึ่งบินวอลถอยไปก่อนอีกที กรูเข้ามาครับมาทำว่าแมน อารีนาเอาบัตรเปิดไว้สเปียร์ยัดลงต่อที่ดาวก็ไนท์โดดซิงเชนจับผูกไว้ต่ออีกทีครับดาวก็ไนท์ตายผม โดนสกิลไปหนักครับจากด้านของ FN ครับดับเบิลคิว แอสเนตสู้เข้าไปผมเปิดมา FN แบบง่ายๆฮะ
Bottom tower is under
รอแกงกันเซฟ ใส่เลนไปต่อ ชักกระช็อตมาลีน่าบัตแล้วก็สเปียวมาผมใส่หนึ่งดอกมีวาวซ้อนมาไม่ไหวครับผมสไนเปอร์ครับถอยไปก่อนอีกทีดึงระยะไว้
Dire's middle tower didn't last long.
แก๊งดูดันกันบ้างผมด้านบนนี้ก็เข้ามาในแม่ แล้วก็ดาวก็เทลยัดลงต่อไปเอ็นพีเบิลครับตามด้วยเบรดไฟ นั่นอายไม่รอดนะคิลลี่สปริงและดิชาซันครับ อารีนาปัดเปิดมาย้ำต่อทางด้านของยับซอตายครับผม BKB เดินทะลุไปผมยิงก็เซฟเซฟเซฟละลายเหมือนกันฮะ จับล็อกดึงกันไว้ต่อฮะทางด้านนี้ก็ใส่โคนเซตอัพคลิปสวอปเวฟเข้าไปปั๊ปปี้ตาย12-7ครับเสียซัพพอร์ตไป2ตัวฮะ Secret ดาวก็เทลยัดลงไปครับผมแล้วก็ใส่หนักจะเต็มต่อ โอเวอร์โคลสพยายามจะถอยผมพาวเวอร์ช็อตเปิดน้ำลอกมาปั๊ปปี้ตายไปก่อนนะและนี่ไซเลนมาที่ตัวของเอมเบอร์เอมเบอร์ยังไงดีเสียนั่นเอจิสไปผมแต่เพื่อนจะช่วยยังไง นี่ก็โดนตีไปหนึ่งครับหลบสนสเปียร์โยกไปครับแล้วนั่นมาทำแมนโดนชักก็ช็อตจากเซฟพีดีครับพาวเวอร์ช็อตยับต่อแทบไม่ได้เดินแล้วก็ติดไซเลนไปเจอนี่ก็จะกราฟวางไว้ด้วยฮะเรียบร้อย ออกมาลีนาปัดผมเบรดไฟไหม ดาวก็เดี๋ยวซันไว้เนี่ยครับเขาดูมูมาต่อสเปียร์อัดเข้าไปที่ฝั่งคลิง ออกไปเบนครับผมแล้วก็นี้ซื้อเกิดมาผมคลิงดิสเบิลไปผมคลิงหูดับเลยฮะเอฟเอ็นโดนซิลิกเชนจับล็อกไปที่ตัวของฝั่งเดฟเพนครับมาเช็คกันช็อตแล้วครับดูฟินเรเจอร์ฟินเรเจอร์ไม่หลับแอสเซเนตสูงเข้าไปติดสตาร์ทอีกแล้วเดียมในแม่อัดลงไวส์เกมเพนแล้วก็ชาร์ปแนววางแล้วยับต่อไซโคนพยายามจะยื้อเวลายื้อไม่ไหวครับดีเอ็มตายจับเมกาคิวด้านนิชาครับ แต่ยิบยาผมยืนแทงทาวเวอร์แล้วก็ครีปไหลกันมาอีกทีบนรองเท้าการเดียนฮิวให้ครับใส่ เงินนำอยู่ 10K ครับทางด้านทีม Secret
And here's a fortification for later.
แอสซิเนตซูมเข้าไปอ้าวใส่โคนขึ้นหลบครับผมรอสตันหรือเปล่าเซเลนกัดล็อกลงไว้วงล้อดึงจับมา ทางด้านของฝั่งเทียนเมเตอร์เจอดาวก็เทียวสตัน แล้วก็ทาวเวอร์นี่ยิงครับผมดูสุดเลือดมาเดินไม่ออกมาทำแมนเล็มนั้นกิ้งไปแอสซิเนตซูมเข้าไปยับต่อที่คลิงคลิงครับผมเจ็บหนักและตอนนี้คลิงเดินหน้าเขาใส่ต่อดิชาตายผมยับซอวาร์ปกับทางด้านปั๊ปเป้ไม่รอดฮะ ใส่โคนขึ้นไว้ต่อที่ด้านของเอมเบอร์เอมเบอร์ซิลิเชนไปแล้วก็เล็บนั้นถอยออกมาเดี๋ยวจะกลาวางคืนไว้มาทำแมนหลุดออกไปได้อีกครั้ง เข้ามาได้สัญญาณต่อจังหวะนี้ครับผมเกรดดิซิเบิลไปหนึ่งเต็มเต็มโมกลดึงจับล็อกไว้ชาร์ปแนวป่าเข้ามาเอฟเอ็นโดนเล็บนั้นกระแทกครับผมจังหวะนี้ซิลิเชนจับล็อกแนวหลังไว้บัตรทำแมนผมจัดการบอลเดอร์เซฟได้ใส่โคนขึ้นไปต่อเล่นบัตรเปิดมาอีกทีผมสเปียร์เข้าไปเต็มๆบัตรทำแมนไม่เล่าดับเบิลคิวนั่นไซโอจากวงนอกกันฮะฆ่านั่นไอเชียร์เมเตอร์ชาร์ปแนววางไว้เดินไม่ออกครับผมยิงกดดันยาวๆครับยาวสอดอีพีเล็บติกตาย เวียงชโนไซเน็ตไว้ที่ DM จะรอดป่ะ DM ก็ไม่รอดเหมือนกันฮะดับเบิลคิวนั่นยาวสอครับ เดินหน้าโจมตีธรรมดากันเลยทีเดียวสเกลเพจเปิดไปเจอพอดีครับผมหลับลงไว้ครับปั๊ปเป้ เอ็นบีเบิลผมด้านนี้ก็จะทำการ ฟรีคลิปจับล็อกเน้นๆผมไม่มีโอกาสได้เปิดได้อารีนาบัตรนะ แอสเซเนตสู้ไปสตาร์ทผมดีเอ็มตาย เดี๋ยวเดินกันฟอร์มยิงกดเอาไว้เล็บนั้นกระแทกเข้าย้ำต่อซิลิเชนจับล็อกเซฟไม่รอดนะ สกอร์เป็น 22-13 ขอบคุณคุณปุ๋ยครับแฟน
Nothing good happens.
เลตโก Secret
คลับ Secret 30 ดาวผมขอบคุณครับชักก็ช็อตล็อกไว้ต่อผมหลับช่วยด้านมาทำแมนมาลับมาทำแมนโดนสเปียร์ไปเรียบร้อยเหมือนกันครับกับด้านใส่ฮะ โอบล้อมเข้ามาครับ VVP ใส่เลนไปที่เบสครับผมแล้วก็ กดทางด้านโกดยังไงดี power shot อัดเข้าไว้คลิกโผล่มายิงครับผมเรียบร้อยไปฮะ
Never attacked in my
บอลช็อตแอสซิสเนตเข้าไปมาทั้งแมนครับโดนจับตายแล้วอารีนาเอาบัตรฮะ จับตายแบบง่ายๆครับผม ไม่ไหวจะเคลียร์ครับทางด้านตัวของเอมเบอร์สมิธครับ นี่คือนอนยาวไป 60 วินาทีฮะ จอ tower top lane ต่อครับใส่
Dire's top tower in safe
ทำตัวให้เหมือนเนเจอร์โบเพน เก็บเงินชิ้นต่อไปเป็นเฮกฮะควีนออฟเพน ควีนออฟเพนเลเวล20 ก็เป็น Shadow Strike AOE ครับเควียงพิษรอบตัว เจอกันระหว่างทางมาหลบอยู่ในโลชานพิษครับนิชา เอาช็อตมาก็มาของไซโคนขึ้นเซนอัพซิลิเชนจับล้อเวทคลิกแล้วก็อารีนาบัตรไป กดเปิดมาต่อผมทางด้านของสไนเปอร์ผมแล้วกรีดอัดมาสองอยู่วันนี้ครับละลายไปหนึ่งครับดีเอ็มไม่มีบายโอกรอนจับล็อกไว้เอ็กซ์ซอร์ซึมครับยิงยัดกันต่ออีกที เปิดโฟกัสไฟเข้ามาใส่ด้านนิชานิชาไลฟ์แบบนิชาไม่ล่าผมส่วนนั้นไซก็ดับเบิลคิวครับ เข้ามาเฮกแอสเซเดตส่งเข้าไปยับต่อดักเทลลงเกรดิสเมลไปยิงกดเข้าที่คลิกคลิกเปิด BKB ได้ทันผมแล้วนี้อารีนาบัตรเปิดมาสเปียร์เข้าไปที่ดักไนท์ดักไนท์เปิด BKB ทันหรือเปล่าดักไนท์ถอยมาก่อนแล้ว BKB ก็โยกลงไปดูสูบเลือดมาดักเทลซันยัดลงไว้แล้วก็ถอยออกมาซื้อเกิดกับผมเทนมอนิเตอร์แล้วก็วินเรนเจอร์ส่วนนั้นเบนครับยังไม่ซื้อเกิดนะ อีกแป๊บเดียวก็เกิดแล้ว เขียวทางหน้าผมทางด้านโอของทีม Secret นะ พยายามจะยื้อไว้ให้เบอร์โบโพลิจีนี่อันตีหมดครับผมเอ็กซ์โซซิม แอสซิเนตซุปเข้าไปอีกครั้ง เข้ามาก็จับล็อกย้ำต่อตั้งโล่หนึ่งไว้ดักเทลซันยัดลงต่อไปฮะแอสซิเนตซูมปิดไม่ได้ไปอีพีเล็บติกตายดีเอ็มก็ไม่รอดฮะต้องตีโลชานมาครับทีม Secret ใส่หนักจะเต็มจับล็อกมาวิลเลนเจอร์เอาเจอสะท้อนไปผม เข้ามาจังหวะนี้โอเวอร์กรอน ดึงจับล็อกอารีนาบาดข้อมาบอกก็ตีบ้านจากวงนอกครับมาทั้งแมนทันไอบอกโดนนิชาจัดการไปนิชากำมันตีไปเรื่อยอาร์เซเนตซูมเข้าดีเอ็มดีเอ็มตายผมไม่มีบายและนี้โดนเบอร์นิ่งอาร์มี่ซ้ายขวาหน้าหลังครับผมทางฝั่ง ควีนออฟเพนเข้ามาสะบัดครับติดที่นั่นเปียและเฮกยัดลงต่อที่ด้านของเดนโพเนโพเไม่รอดฮะ จบเกมไปผม GG เวอร์เพลย์เกมแรกครับทีม Secret ชนะไปฮะ ละเอียดเกินใจจะอดทนครับผม34-19 45 นาทีจบเกมไปฮะก็กดไป 15 kill 12 kill เลยนะมาทำว่าแมนฮะ ต้นเกมมีประมาณว่า